ไปทำงานที่เกาหลีหลายปี พอกลับมาอยู่ที่ไทย คิดถึงเกาหลีไม่เลย คิดถึงเงินที่เกาหลี มาจ้าโย ทุนโพโกชิพอโย คิดถึงเงินที่เกาหลีมากๆ บางคนก็รู้ดีว่าถ้าตัดสินใจกลับไทยมาแล้วจะกลับไปเกาหลีได้อีกยาก แต่ด้วยความเบื่อเหนื่อยท้อ จึงตัดสินใจรายงานตัวกลับผ่านไปไม่ถึงเดือนคิดถึงเกาหลีซะงั้นอยากกลับไปอีกมันยากอยู่นะยู ความรู้สึกของคนเราชั่วขณะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องทำใจยอมรับสภาพที่เป็นค่ะ บางคนก็คิดถึงแต่เงินดีๆ กับสิ่งแวดล้อมอากาศดีๆ แต่ในส่วนของเรื่องงานการทำงานนี่ไม่ได้คิดถึงเลยแม้แต่น้อยค่ะทุกคนบางคนคิดว่ามีเงินเก็บแค่หลักแสนหลักล้านก็เพียงพอแล้ว แต่เมื่อเรากลับมาที่ไทยแล้ว อย่าลืมว่าเงินไม่ได้มีมาเพิ่มมีแต่จะลดลง เพราะพอกลับมาไทยก็จะพากันกินเที่ยวพบปะพี่น้องก็ใช้เงินทั้งนั้นเลยสองเดือนผ่านไปก็จะผลาญเงินไปเป็นแสนสุดท้ายคิดได้ อยากกลับมาคงไม่ได้แล้วนะยูแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนเขาวางแผนชีวิตเอาไว้ดี พอที่จะทำมาหากินได้ มีไร่นาธุรกิจพอเพียง ไม่มีหนี้สินก็อยู่ที่ไทยได้แล้วจ้า